คนหนึ่งตัวจี๊ดเหมือนกันพลตำรวจโทเรวัชนะครับ ออกมาบอกก็ยืนยันเหมือนกันไม่เห็นด้วยกับยาบ้าห้าเม็ดนะครับ แล้วก็เล่าประวัติด้วยลูกน้องติดยาบ้าขั้นรุนแรง แล้วก็ ประสบการณ์เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญฟังคลิปพลตำรวจโทเรวัชครับ
ลูกน้องผมคนมันติดยา ผมก็บังคับให้มันเลิกล่ามโซ่ก็แล้วอะไรก็แล้วส่งบำบัดก็แล้ว มันกัดฟันเนี่ยจนกระทั่งฟันมันไม่เหลือแล้วทั้งปากเนี่ย รถเนี่ยแม่งก็ล้างอยู่นั่นล้างเนี่ยผมไม่ว่ามันสะอาดดีแต่แม่งถอด อะไร โฟวินคันนั้นมาใส่คันนี้ขยันย้ายไปย้ายมารถผมพังแม่นหมดเลยสองคันเลย นะครับ ส่วนประเด็นที่บางท่านบอกผมไปขอโทษ หมอชลน่านทำไมคือผมเป็นผู้ใหญ่ ผมไม่มียศมีตำแหน่งผมเป็นเพียงชาวบ้านแต่ผมเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ อาจจะพูด ใส่เขาแรงไปโดยเฉพาะน้องๆเจ้าหน้าที่มันก็น้อยใจนะครับว่าพวกมึงเอาอะไรมาคิดกันวะ นะฮะแต่ความคิดเห็นผมก็คือเหมือนเดิมครับก็คือผมไม่ต้องการให้กำหนดมาว่า มียาบ้าห้าเม็ด หรือให้สันใช้กฎหมายใช้คำว่าให้สันนิษฐานก่อนว่าเป็นผู้เสพมันไม่ได้แบบนี้มันชิบหายเลย เด็กมันได้ใจสถานการณ์มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมไปเจอท่านรอง นายกท่านสมศักดิ์นะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านก็บอกว่าไงยาบ้าห้าเม็ด ท่านเรวัชมา ความเห็นมันไม่ตรงกันได้นะครับ ผมเป็น นักรบอยู่ในสนามสัมผัสต้องไปจับกลุ่มไอ้พวกพ่อค้ายาอะไร ลูกหลานท่านไม่ได้ติดยาเนี่ยท่านไม่รู้หรอกครับ นะครับท่านไม่รู้นะครับ ลูกน้องผมคนมันติดยา ผมก็บังคับให้มันเลิกล่ามโซ่ก็แล้วอะไรก็แล้วส่งบำบัดก็แล้ว มันกัดฟันเนี่ยจนกระทั่งฟันมันไม่เหลือแล้วทั้งปากเนี่ย รถเนี่ยแม่งก็ล้างอยู่นั่น ล้างเนี่ยผมไม่ว่ามันสะอาดดีแต่แม่งถอด อะไร โฟวินคันนั้นมาใส่คันนี้ขยันย้ายไปย้ายมารถผมพังแม่นหมดเลยสองคันเลย นะครับ เนี่ยคือคนติดยาครับ มันทุกข์ใจครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยทุกข์ใจถ้าเกิดว่าลูกหลานติดยาลูกน้องติดยาอะไรนะ ผมมีคนผมทำสวนยางพาราด้วย คนงานผมเนี่ยถ้าใครติดยาผมเชิญออกเลยให้ออกเลยเดี๋ยวมันจะชวนคนอื่นลาม คือสู้กับคนที่ติดยาผมไม่ได้มองคนติดยาเป็นคนชั่วนะครับ บางคนเสพไป นี่เขาก็ยังทำงานได้อะไรได้นะฮะแต่ว่า มัน มันเป็นผีดิบครับ พอ อีกคนหนึ่งติดมันก็ ชวนให้คนข้างๆญาติพี่น้องมันติด บางช่วงบางตอนที่ท่านรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่าน ท่านพูดนะครับว่า เดี๋ยวก็ลองไป ก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาไปถ้ามันไม่ได้ผลก็แก้ได้เออก็ยัง ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวคงแก้แต่ผมแนะนำให้ท่านรัฐมนตรีแก้นะครับว่า อย่าไปสันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ ต้องตัดคำนี้ออกไปเลยครับ ท่าน แก้อีกนิดก็ได้ว่ามีไว้ในครอบครองเกินกว่าห้าเม็ด ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย โทษมันจะแรงขึ้นกฎหมายจะแรงขึ้นเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนมันสิบห้าเม็ดและมาสิบเม็ดนะครับแต่ห้าเม็ดเนี่ยมีไว้ในครอบครอง เกินห้าเม็ด ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนใครที่บอกเรวัตนี่ไม่รู้กฎหมายเข้าใจไม่ถ่องแท้เข้าใจผิดไปแล้ว ปะโท เรวัตจบนิติศาสตร์ จบปริญญาโทอาชญาวิทยา ทำงานเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมาสี่สิบสองปี นะครับเพราะนั้นไอ้ตรงประเด็นนี้ท่านไม่ต้องไปพูดหรอกครับรู้ดีผมนี่ร่างกฎหมาย